อะไรเงี้ยครับ
หลุดไปแล้วครับ
มันหลุดไป <laughs> เราก็ต้องคิดใหม่ครับว่าเอ๊ะมันทำไมถึงหลุดนะฮะแล้วเราจะเดินหน้าต่อไปยังไงในการพัฒนาการกีฬาโดยเฉพาะฟุตบอลของจังหวัดนครพนมเรา
<laughs> เออ เออ อ่าฮะครับ
นะครับ ซึ่งถ้าการที่จะ ขึ้นไปถึงลีกสูงสุดได้เนี่ยคงต้องใช้เงินมหาศาลถูกไหมครับ
ครับใช่ใช่ใช่
สมัยแต่ก่อนเนี่ยหลายจังหวัดเนี่ยถูกสตงเรียกเงินคืนหรือว่ามีการชี้มูลความผิดทางปปชเพราะว่าเอ่ออบจเองเนี่ยผิดพลาดนะฮะบางจังหวัดเนี่ยเอาเงินไปช่วย
ครับผม
สโมสรฟุตบอลจังหวัดนั้นๆถูกไหมครับ
ฮะใช่ถูกต้องครับ
แล้วแล้วสตงเขาก็มองว่ามันไม่ใช่ภารกิจของอบจเพราะมันเป็นภาคเอกชนไปแล้วนะครับ
อืม อ่า
มันจดเป็นนิติบุคคลไปแล้วไอ้สโมสรฟุตบอลต่างๆนะฮะโชคดีว่าอบจนครพนมของเราเนี่ยก็ไม่ได้เอาเงินไป
ครับ
อุดหนุนตรงนั้นนะครับ
ครับ
แต่ว่าสิ่งหนึ่งก็คือ